สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ทีมสำนักงานเกษตรอำเภอม่วงสามสิบได้ลงพื้นที่มาติดตามเยี่ยมเยียนเกษตรกรนะคะ หัวไวใจสู้นะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทองนะคะ ที่ ผู้ช่วย
พัชรีศิริ
พัชรี
ศิริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ บ้านหนองเหล่านะคะตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุน พันธุ์กล้วยนะคะ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่วงเดือนมกราณวันนี้ก็ประมาณ สิบ เดือนนะคะ ผลผลิตเริ่มออกแล้วค่ะ
เป็นจะได้ครับผู้ซอยหลังจากปลูกกล้วยแล้ว
ค่ะ ก็ภูมิใจอยู่ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นมันก็ปลูกพริกนะคะ มันใช้ต้นทุนสูงนะคะ
อืม
หลังจากปลูกกล้วยแล้ว มันต้นทุนมันก็ลดลง
อืม
หลายอะนะคะ
ครับแต่กี้ว่าปลูกพริกได้รายได้ปีละเท่าไหร่เกาะ
ปีละห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทนะคะ
ห้าหมื่นถึงหกหมื่นนะครับปีนี้มาลองปลูกกล้วยผ่านไปแล้วถึงปีหรือยังครับนี่
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงปีมีรายได้ยังครับ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วขายไปจักเครือแล้วครับนี่
ขายไปสามสิบสี่สิบเครือแล้วนะคะ
สามสิบสี่สิบเครือนะครับเครือละจักบาท
เครือละสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนะคะ
สองร้อยห้าสิบนะครับถึงสามร้อยแล้วแต่ขนาดเครือไงเครือหน่อยเนาะ
และแม่นค่ะ
อ่าก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะตอนนี้ผมได้ยินว่ามียอดสั่งนอกล้วยนำแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
ในอำเภอม่วงเฮานี่แม่นบ่หรือว่าทั้งอื่นนำ
อยู่ในเขตอำเภอเมืองค่ะ
อืม ก็ถือว่านอขายจังไหน
หน่อละยี่สิบห้าบาทนะ
ยี่สิบห้าบาทคูณให้พร้อม
ขุดพร้อมพร้อมส่งนะคะ
อ๋อคูณให้พร้อมนี่ขนาดนี้มั้งครับนี่ ขนาดไหน
ข ขนาดนี้ค่ะ
อ๋อขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคแต่ยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวผมจะได้บอกต่อเพราะว่ามีคนสนใจที่ต่อเขามาหาผมหลายคนพอสมควรก็ถือว่าตลาดกล้วยหอมในอำเภอม่วงสามสิบเฮานี่นะครับ
ค่ะ
น่าสนใจน่าจับตามองเพราะว่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่แรกนะครับที่เขาลงโครงการแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเรื่องของการดูแลรักษาเป็นอย่างไรยากบ่เปรียบเทียบกับพริกอ่ะ
บ่ค่ะ ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ความยากของพริกนี่บอกว่าหนักนะคะ
อืมหนัก
ค่ะ
แรงงานเป็นอย่างไร
ก็เฮ็ดเองค่ะ
จากคน
สองคนกับพ่อบ้านนะคะ
สองคนในการปลูกกล้วยในเนื้อที่ซ้ำนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ถ้าเป็นบักพริกล่ะใส่แรงงานจะคน
หลายค่ะ
หลาย อันนี้ก็แสดงว่าเขาลดต้นทุนในเรื่องของแรงงานเนี่ยนำเนาะ
ลดทั้งต้นทุนแรงงานแล้วก็ลดทั้งต้นทุนพวกยา
การดูแลรักษาอ๋อพวกสารเคมี
พวกแม่นค่ะ แม่น ค่ะ
คิดว่าสิปลูกเพิ่มบ่
คิดว่าจะปลูกเพิ่มอีกประมาณหนึ่งไร่นะคะ
อ๋ออีกประมาณหนึ่งไร่นะครับก็แสดงว่าเป็นหนึ่งไร่สองงานเนาะเพราะว่าเบิ่งจากการปลูกของเฮาแล้วสองสองงานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฮาปลูกเพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนรายได้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นแม่นบ่
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าจะขยายหน่ออยู่ในแปลงนี้ออกไปอีกนะคะ
ถ้าเดี๋ยว อืมตอนนี้เริ่มขยายยังครับ
เริ่มแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับที่เตรียมไว้สำหรับปลูกกล้วยหอมทองนะครับ ของผู้สาวปัชรีตอนนี้เขาเตรียมเตรียมดินมาจากมือครับจะมาปลูก
เป็นดินประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ้เตรียมดินมาเลยทีหนึ่งตรงนี้มันบ่ครับที่ว่าจะขยายให้เต็มไร่หนึ่งเลย
แม่นค่ะ นี่พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
อืม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดต่อพ่วงจากแปลงที่แล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขยายผล
มาต่อมาขยายพื้นที่
อืม
ค่ะ
แสดงว่าในใจเจ้าของนี่ เห็นเห็นแล้วเห็นแนวโน้มที่ว่ามันจะดีขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าขายได้ทั้งหวีเป็นเครือ
ขายได้ทั้งหน่อ
แล้วก็ทั้งนออีก
ค่ะ
อืม
โอ้นะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากกล้วยหอมทองนะครับ จากทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสามสิบนะครับก็พร้อมสนับสนุนนะครับในเรื่องของสารชีวพันธุ์ต่างๆ ในเรื่องปัญหาโรคและแมลงพร้อมให้คำแนะนำพร้อมทั้งส่งเสริมการหาช่องทางการตลาดให้อีกนะครับ ซึ่งทางท่านเกษตรอำเภอนะครับเพิ่นก็เห็นความสำคัญในเรื่องของตลาด
อืม
เพิ่นก็ได้หาตลาดเชื่อมโยงไว้หลายหลายทางนะครับ เดี๋ยวบ่ต้องห่วงนะครับ
บ่ต้องห่วงเรื่องตลาดค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังบ่พอขายอยู่แม่นบ่